คนละคนไอ้เด็กเหี้ย วัยรุ่นเว้ย กระทุ่มแบนเว้ย
เฮ้ย ทำไมมดกัดจิ๋มหรือไง แสดงความเสียใจกับ อันนี้เผาจริงใช่ไหมฮะ อ๋อไอ้เหี้ยไก่ย่าง โอ้ยงานประจำปีนี่หว่า
เขาบอกเกิดเป็นหญิงยุคใหม่ใจต้องสู้ ถ้ามีชู้ผัวจับได้อย่าไปสน เกิดเป็นหญิงยุคใหม่ต้องมีผัว 7-8 คน อย่าไปสนเพราะผู้หญิงสมุทรสาครไม่ใจนักเลง Let's go
สวัสดีครับผม